สัตว์ทั้งปวงจงเป็น ไม่มีเวรไม่เบียดเบียนกันไม่มีทุกข์รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด อนุโมทนาบุญกุศลกับทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสาธยายพระไตรปิฎก อันเป็นคำสอนของพระตถาคต เสมือนหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาครับฟังพระธรรมเทศนาจากพระโอษฐ์ แม่ชีมาเปล่า
ไม่ได้มาค่ะ
อ่า นึกว่ามาจะได้ให้
ไม่สบายค่ะท่านอาจารย์
เหรอ แสดงธรรม เพราะว่าเห็นอะไรในพระสูตรนี้ เข้าใจอะไรจึงให้สาธยาย เดี๋ยวรอวันหลังก็ได้ ใน อังคุลิมาละหรือองคุลิมาน พอดี ปกติก็จะอ่านว่าองคุลิมาน พอในพระสูตรนี้เป็นสระอิ ก็เลยพยายามจะ เปลี่ยนเสียงเป็นสระอิ ก็เลยออกผิดออกถูกในเบื้องต้น เพราะจะคุ้นเชื่อคุ้นชินหรือคุ้นเคยกับองคุลีมานใช่ไหม พอมาเป็นองคุลิจะออกเสียงยาก ลิ้นมันก็เลยพันกันนิดหน่อย อย่างนี้ แต่ก็ออกได้อยู่ ความคุ้นชินกับ ศัพท์ใหม่ เราเอ่อเราเคยสาธยายไปแล้วในพระสูตรนี้เคยนำมาให้สาธยายเชื่อมโยงเพื่อที่จะ ให้เห็นถึง อนุสาสนีปาฏิหาริย์ แล้วก็ตถาคต ต้องใช้ ปาฏิหาริย์ถึงสามอย่าง ในการที่จะทำให้องคุลิมานนั้น กลับใจได้ ซึ่ง ปาฏิหาริย์อย่างแรกก็คืออิทธิปาฏิหาริย์ที่ชื่อว่าอิทธาภิสังขาร บันดาลอิทธาภิสังขารให้เกิดความฉงนสนเท่ก่อน จากนั้นจึงใช้อาเทศนาปาฏิหาริย์ก็คือทายใจดักใจ ด้วย คำ ด้วยคำตรัส แล้วก็ สุดท้ายก็ต้องใช้อนุสาสนีปาฏิหาริย์ ก็คือคำสอนที่เป็นอัศจรรย์ ทำให้